สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะผมบอกเลยว่าโอ้โหที่นี่ไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะครับวันนี้เรามาลุยกันที่22 win หรือ 22 win ของเราเองนะคุณผู้ชมนะสำหรับใครที่เข้ามาเราอยากร่วมส่งตื่นเต้นเร้าใจที่นี่นิมบอกแล้วโอ้โหมีหลายค่ายเอามากๆนั้นสำหรับที่นี่โอ้โหมีไอ้อันนี้ด้วยนี่ค่ายโจ๊กเกอร์ก็มีนะโอ้โหสุดจัดประหลัดบอกแล้วคุณผู้ชมนะก็สำหรับใครที่อยากร่วมสนุกที่นี่ก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้ความคิดเห็นที่ผมปักหมุดความคิดเห็นไว้เรามาร่วมสนุกกันได้เลยเด้อต้องบอกเลยว่า22 win ที่นี่ค่อนข้างเฟี้ยวเลยมีเป็นครั้งแรกที่ผมเข้ามาเล่นนะนั่นดูดิเขาแบ่งสรรปันส่วนด้วยดูดิเฮ้ยแล้วเขาเป็นแฟนทีมลิเวอร์พูลนะเมื่อกี้เห็นแบบแววนะผู้ชมนะโอเคครับก็สำหรับใครมาร่วมสนุกก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับส่วนวันนี้จะเป็นเกมอะไรตามไปดูข้างในพร้อมๆกันเลยจ้าโอเคผมเลือกเป็นเกมพระถังซัมจั๋งตะลุยชมพูทวีปนั่นเองหรือเกม
Okay.
epicjourney นั่นเองนะผู้ชมของค่าย Red Tiger นะครับคือวันนี้เนี่ยเราจะเล่นตาละ20แล้วกันวันนี้เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูตารางการจ่ายของเกมนี้ก่อนนี่โบนัสจากชมพูทวีปโบนัสทองนั่นเองครับอันนี้ก็จะมีไม้เท้าวิเศษสัญลักษณ์พระถังซัมจั๋งและสาวกแล้วมีการสั่นด้วยนะผมนะแล้วก็นี้จะเป็นมงกุฎพระถังซัมจั๋งแล้วก็มีวงล้อของวงล้อวิเศษด้วยครับแล้วก็นี้เป็นรายการจ่ายมากที่สุดไปน้อยที่สุดนั่นเองเกมนี้มีทั้งหมด20รายการจ่ายด้วยกันครับมาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาและนาฬิกาครับ จัดเลยฮะ กดมาครั้งแรกก็รู้เรื่องเลยครับ โอ้กด20ได้มา60ครับแม่ เอาเรื่องเอาเรื่อง โอ้โอ้เป็นวายมาตัวเจโอ้แจมว่ะ เฮ้ยตอนนี้เหลือ 1,400 ด้วยนะยังไวว่ะ เฮ้ยแต่ว่าตอนนี้มันไม่มีพวกไม้เท้ามาเลยแฮะ โอ้ 1,300 แล้วเด้อบัดเนี้ย เฮ้อ 1,200 แล้วเด้อบัดนี้ เป็นสูตรใดล่ะ เอาแล้วเอาแล้วบัดนี้ เอาคุณผู้ชมมันขึ้นนิ่งอย่างนี้วะ โอ้โหไม่ไหวเด้อลูกพี่เอ้ย โอ้โหคุณผู้ชมเหลือ 1,000 แล้วอะ What ไฟฟีเจอร์ไม่มาจริงดิ โอ้ยเหลือ1,000แล้วเนี่ย เราต้องเอาสักหน่อยนะเพื่อนเด้อ ไม่มาไม่ได้นะเนี่ย ผมว่าเราอาจจะต้องขยับเบ็ดนิดนึงว่ะผมว่านะ เฮ้ยอุ้ยสั่นอย่างนี้ โอ้ย สั่นหลอกนี่หว่า ไป50ลุย ปืบปืบปืบ โอ้โหแล้วเป็นวายใหญ่ด้วยครับ คือวายมันมาบ่อยอยู่เด้แต่ว่ามันจะมีพวกแบบไอ้อะไรนะไม้เท้าวิเศษอะไรเงี้ยหรือพวกฟีเจอร์ช่วยวันนี้ยังไม่เห็นโผล่มาสักครั้งเลยนะเนี่ย เส้นมาอย่างเยอะแต่ได้70ฮัลโหลอะไรกันครับเนี่ย ตืดตืดตืด บอ วา stop ปะเอโลเฮ้ยมันชื่อเพลงว่าอะไรเพลงนี้ผมโคตรชอบเลยเพลงนี้ <laughs> อ่ะโอ้มันเป็นวายโอ้อะไรเนี่ยโอ้แต่ได้วายไม่ค่อยเยอะอีกแล้วได้60ได้ทีนะ50 60เด้ ขอกดกระดิ่งดิ เฮ้ยครั้งแรกมันต้องเฟี้ยวๆดิเพื่อน22win นะเพื่อน แต่ว่ามันดีตรงที่มันมีหลายค่ายอ่ะค่ายโจ๊กเกอร์ค่ายพามาติกเพย์ค่าย PG ค่ายเลทไทเกอร์พามาติกเพย์อะไรเงี้ย ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับก็ใครชอบค่ายไหนก็จัดค่ายนั้นละกันเด้อ คือทุกคนมันต้องมีเกมโปรดอยู่แล้วแหละถ้าใครคิดไม่ออกก็ลองย้อนไปดูว่ามีเกมอะไรแจ่มๆก็จัดเลยแล้วกันนะฮะ เกมไหนที่มันแตกผมก็เก็บไว้เล่นคนเดียวไม่บอกใครครับเอาไม่ใช่ <laughs> เอา เฮ้ย เหลือ500แล้วด้วยเนี่ย สูตรใดนี่ เฮ้ย เฮ้ยคือไม่มีฟีเจอร์ออกมาจริงๆหรอ เฮ้ยเป็นไปได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยปกติค่าย Red Tiger นี่มันเจ้าแห่งฟีเจอร์ช่วยอยู่แล้วนะ โหมาแบบงงๆเลยครับงานนี้ โอ้โหผู้ชมดูดิ ไม่มาเลยว่ะ โอ้โหจบกันงานนี้คุณผู้ชม โอเคคุณผู้ชมคลิปนี้ประทังซัมจั๋งนะผมไม่ได้ไปตะลุยไหนเลยอยู่กับที่เลยไม่มีฟีเจอร์ช่วยด้วยอ่ะโอ้โหโคตรแปลกเลยว่ะปกติมันต้องมาแล้วคุณผู้ชมแล้วก็ยังไงกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วคุณผู้ชมนะจะได้ไม่พลาดนะก็ แม่สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เป็นประมาณนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า